มีคนหลับครับรถคลื่นเข้าไป เสือกล้องนี่จะเป็นหลักฐานได้เลยเนี่ย
ใช่ อาจจะเก็บตัวจากอะไรแล้วเขาก็อาจจะมาแจ้งหรือเปล่าว่า
ครับแล้ววันนี้นะครับเราจะไปเล่นที่เครื่อง เครื่องเล่นที่มีอะหมดทุกอย่างเลยนะครับแต่วันนี้นะครับเราไปดูข้างในสวนน้ำกันเล
โอเคครับ โอเคครับไปโก้
ย
ครับครับ
วันนี้ Begin Begun ก็จะมาเที่ยวกันที่สวนน้ำเปรมวอเตอร์พาร์คนะครับ สำหรับการเดินทางนั้นก็ไม่ยากเลยนะครับ เริ่มต้นจากสเปลถึงสวนน้ำเพียง ยี่สิบสอง กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางประมาณ ยี่สิบแปด นาทีเท่านั้น และในส่วนของค่าบริการนะครับ ผู้ใหญ่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนขึ้นไป หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เด็ก หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท และเด็กที่ส่วนสูงต่ำกว่า แปดสิบ และผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปเข้าฟรี
ห้าร้อย
นี่ข้างในต้องใช้บัตรเป็นแทนเงินสดเท่านั้นนะไม่ว่าจะจองชูชีพหรือว่า
โอเค
ซื้ออาหารทั้งหมดอยู่ในนี้
โอเคนะเหลือ ถ้าเหลือล่ะ
เหลือก็เอามาคืนที่เดิมได้แลกเงินเอาออกได้เป็นเงินสดได้
โอเค โอเคครับ
ไป
ในจุดนี้ก็จะมีคลื่นเทียมไว้ให้เล่นกันด้วยนะครับ แต่จะปล่อยมาเป็นรอบๆ ไม่ได้ปล่อยคลื่นตลอดทั้งวันนะครับ
Do not go near the waterfall. เข้าใกล้น้ำตก
นี่ครับ เรากำลังจะตะลุยอันนี้กันแล้วนะพี่การดูไปไหมพร้อมไหม พร้อมไหม พร้อมแล้วไป เปียกไหม ไปแล้วครับนี่นะครับเดี๋ยวให้พี่กินรีวิวนะครับไปครับ เดี๋ยวครับ
นะนี่ก็เป็นสวนน้ำอะ นี่นะครับก็จะมีสีสีนะครับเอ๊ะ แล้วมันเมื่อกี้สีสีขาวๆมันขึ้นได้ไงอ่ะ
มีกินนี่มีกินเข้ามานี่ใต้เห็ดนี่มา ว้าว อยู่ใต้เห็ดแล้วครับ น้ำกระเด็นเต็มเลยไหม เอาเตรียมตัวพร้อมยัง เอาไปขึ้นเอาไปลองสไลด์สีอื่นบ้างสิ
ฟ้าไหม ฟ้าไหมพ่อ มาทางไหนอ่ะ
นั่นแหละ
นี่เหรอ
เออหันหน้าหันหน้าหันหน้า
นี่
สนุกไหมครับ
อ้าวพ่อข้างหลังนะ
เฮ้ย มาแล้วเหรอครับ
มาแล้วครับ
พี่ไปกินสไลเดอร์มาแล้ว
ไปแล้วไปเล่นสไลเดอร์กับพี่กินแล้ว
เฮ้ยสนุกไหมสนุกไหมลงมาลงมาเออเดี๋ยวรอดูพี่ไปกินรอดูพี่ไปกิน ไปครับไปครับมาไปครับ ครับไปครับ ไม่กลัวเลยครับอยากไปครับดีครับ
ถ่ายดีกันเยอะๆหน่อยนะเดี๋ยวพี่กันบอกไม่มีกันเลย
เอาไปขึ้นไปเดี๋ยวพ่อเราถ่ายข้างล่างนะไป
ไป ไปรอรับด้วยนะไปรอรับ
สนุกไหมสนุกไหม สนุกไหมครับ ชอบไหม โอเค เอาลงมาลงมาโอเค เก่งมากเก่งมาก เอาไปไปไปนู่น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 ไปนู่นเลยไปสระใหญ่เลย
สี่ร้อยห้าสิบ วันนี้ขอขายสามร้อยห้าสิบบาทค่ะลดไปโลละร้อยคุณลูกค้าท่านใดสนใจกุ้ง
นู่นเลยไปขึ้นสระใหญ่เลยเออ
โลละร้อยค่ะลูกค้า
นี่ขึ้นนี่ดิ
กุ้งเผาตัวใหญ่ๆนะคะไซส์จัมโบ้ เป็นกุ้งตัวผู้นะคะ
โอ้โหเอาละครับเอาละครับ เฮ้ยพ่อขึ้นไม่ได้แน่เลยฝากเอาขึ้นไปรีวิวหน่อยดิข้างในเป็นไงเอ้า
ไม่ได้
ลงฝั่งไหน
ร้อยค่ะคุณลูกค้าบาร์บีคิวบาร์บีคิวของเรา
ไปหน่อย
หมูบาร์บีคิวหมูบาร์บีคิวไก่นะคะไม้ใหญ่ๆ
เฮ้ยไปได้เหรอเอาไปด้วยไปด้วยขอไปด้วย ไปได้ครับ ได้มั้งครับ
เออไปทำไงอ่ะ
โอเค ลงฝั่งไหน
นี่ อย่าเอาฝั่งเบาอ่ะ
อ่าเดี๋ยวไป โอ้ยมันสั้นนะมันเจ็บตูดอ่ะ
อยากขึ้นฝั่งนี้อ่ะ
เออขึ้นมาเลย
แต่มีเด็กขึ้นอยู่อ่ะ
ต่อคิวต่อคิว
เขาไปจัดเด็ก
ไป ต่อคิวขึ้นไป
ไม่หนูให้เขาขึ้นไปก่อน
ไป ไป ไม่มันตื้นไปหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคอยพ่อก่อน
พร้อมยัง
หนึ่งสอง ว้าว
ลงมาเลย เอาแม่ลงมา ฮึบพับฮึบพับฮึบพับ
หลบคนหลบคนหลบคน
ต้องหุบขาต้องหุบขาเดี๋ยวขาหักหุบขาเก็บแขน เด็กต้องขาคอยยืนหุบขาเออเก่งขาไว้
ยกมือขึ้น
กอดอกกอดอก ถูกต้อง
ลงมาเลย ลงมาดิลงมาดิ เอามือออกสิ
แม่รับอยู่ลงมาเลย กลัวเร็วๆพี่รออยู่
เร็วพี่รออยู่
ไม่รับมา
อะไรวะเนี่ย
ไปครับ
เป็นยังไงบ้างครับความรู้สึกเป็นไงบ้างครับ โอเคไปเราไปสายใหญ่กันครับ ครับตอนนี้มันมีคลื่นแล้วนะครับ ตอนนี้มีคลื่นแล้วนะครับโอ้เอาละครับ นี่ครับตัวที่ทำให้เกิดคลื่นครับฮะ โอ้เกาะพอไปนะครับตอนนี้คลื่นกำลังแรงเลยครับ
อ่าการการลงมา
ตอนนี้คลื่นกำลังแรงแล้วนะครับ
มาแล้วขึ้นมาแล้ว
คลื่นกำลังแรงเลยครับ
อ๋อมันเป็นแรงอยู่ตรงนู้นว่ะเธอเป็นแรงอยู่ตรงยายว่ะ
ไปเดี๋ยวเราไปนั่งริมๆดีกว่าให้คลื่นพัดไป ไม่พอเราใส่ชูชีพแล้วมันลอยได้ เอ้ยเดี๋ยวเราลองเดี๋ยวเราลอยได้ไหมเนี่ยลอยไหม เนี่ยเราลอยได้อะเนี่ย ลอยอย่าตกใจสิ
ไม่ใช่รอคือเอาคลื่นหมดแล้วคลื่นมัน
ยืนได้นี่เอาลองยืนดูเฮ้ยอย่าปล่อยผมสิ นี่มีเด็กขี่หลังพ่อด้วยรู้ ตอนนี้แม่เบสก็คือ เขาเรียกอะไรกันอยู่นะ
เขารอรับเด็ก
เสียงกล้องนี่จะเป็นหลักฐานได้เลยเนี่ย
ใช่ เขาจะตกตัวจากอะไรแล้วเขาก็อาจจะมาแจ้งหรือเปล่าว่า อ๋อเขาจะเอาห่วงยางคืนหรือเปล่าเขาก็ต้องเขาก็จะมีบัตรประชาชนเวลาเช่าชูชีพกับห่วงยางอ่ะถ้าเขาเสียเงินในบัตรแล้วก็ต้องจ่ายด้วยบัตรประชาชน เขาลืมเหมือนลืมห่วงยาง
ดู ดูหน้าเนี่ย โอ้ยหลับหลับหลับปึ้งโอ้ยหลับหลับหลับ โอ้ยมีคนหลับครับรถคลื่นเข้าไป หลับหลับคลื่นซัดเข้าไป
สำหรับอาหารราคาก็ไม่แพงเลยนะครับ ตกจานละประมาณ หกสิบ บาท รสชาติอาหารก็ถือว่าโอเคเลยครับ ผ่าน
จะมีประกาศ
แล้วก็เล็ก
สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเขาจะประกาศว่าครัวอีกครึ่งชั่วโมงครัวจะปิดแล้ว
เขาประกาศไปแล้ว
ผู้ปกครองท่านใด จะสั่งอาหารให้ลูกๆเด็กๆก็ต้องไปสั่งเลยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะประกาศเขาก็จะบอกว่าครัวปิดหกโมงแต่น้องๆเด็กๆสามารถเล่นได้ถึงหนึ่งทุ่มนะคะ แล้วนี่ก็คือเวลา จะหนึ่งทุ่มแล้วใช่ไหมครับตากี่โมงแล้วครับ
หกโมงสี่สิบห้านาที
หกโมงสี่สิบห้าครับ มีเด็กตอนเล่นน้ำไม่คึกพอได้ข้าวเข้าไปแล้วคึกครับ ข้าวไข่เจียวสำหรับน้องๆหนูๆสุดโปรดอร่อยไหมครับพี่ไปกินหรือยัง
ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ช่อง ใครไม่กิน Begin แอนวีกันเนอร์ครับ